สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมาตอบคำถามสำหรับผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะ ก็เล่าให้หมอฟังนะคะว่าท่านนี้ค่ะเป็น nephrotic syndrome ก็คือเป็นโรคไตรั่วนะคะ แล้วก็บอกว่ามีปัญหาก็คือมีบวมที่เท้ากับขานะคะ เริ่ม เป็นตอนประมาณต้นปี แล้วก็ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จัดยามาให้ทาน ก็คือเป็นยาสเตียรอยด์นะคะ ทาน 10 เม็ดหลังอาหารเช้า แล้วก็มียาก่อนอาหาร บอกว่าน่าจะเป็นยาชื่อมิลาซิดนะคะ แล้วก็เล่าให้หมอฟังนะคะ ว่ากินยาสเตียรอยด์แล้วก็ปรากฏว่าลดทอนกำลังนะคะ มีอาการบวมที่เท้าขา อัณฑะนะคะ เดินทางไม่ค่อยสะดวกใส่กางเกงลำบากนะคะ หมอก็เลยถามไปนะคะว่าดื่มน้ำมากขนาดไหนนะคะท่านนี้ก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่าดื่มน้ำประมาณวันละ 1.5 ลิตร แล้วก็ถามหมอเข้ามาค่ะว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ท่านนี้นะคะก็คือรักษากับคุณหมอแล้วก็คุณหมอ เรียกว่าเป็นไตรั่วนะคะ โดยไตรั่วก็จะหมายถึงการที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเกิน 3.5 กรัมต่อวันนะคะ แล้วก็เป็นอาการของโรคไต ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเป็นอาการบวมเท้าบวมขา สองข้างนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะขั้นตอนการรักษาเนี่ย จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ อย่างที่ 1 ก็คือการรักษา ที่ต้นเหตุนะคะ ซึ่งการรักษาที่ต้นเหตุคุณหมอก็จะต้องหาสาเหตุให้ก่อนนะคะ ว่าการ บวมอาการแล้วก็สาเหตุของไตรั่วของท่านนะคะเป็นจากอะไรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดได้ยากดภูมิ 10 เม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการที่ว่าหาสาเหตุอย่างอื่นแล้วไม่เจอสาเหตุนะคะ หมายความว่าไม่ได้เป็นจากการติดเชื้อไวรัสใดๆ จากยาใดๆนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นมะเร็งแบบนี้นะคะ ก็จำเป็นว่า เป็นจาก ไตรั่วนี้ค่ะ เป็นจากไตเองนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะให้ยากดภูมิก่อนในขั้นตอนนี้อันนี้แล้วแต่นะคะ บางผู้ป่วยบางรายคุณหมอก็จะแนะนำไปตัดชิ้นเนื้อไตเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะให้ยากดภูมิแล้วดูการตอบสนองก่อนก็ได้นะคะสำหรับท่านนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าได้รับการตัดชิ้นเนื้อไตหรือเปล่านะคะ แต่ว่าปัญหาของท่านนี้ค่ะก็คือบวมมากนะคะ ก็ขออนุญาตโชว์รูปให้ดูนะคะ ว่าอันนี้บวมเท้าสองข้างมากเลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะที่เจอบ่อย แล้วก็ผู้ป่วยก็จะท้อนะคะ ว่าทานยาไปต้องสักระยะหนึ่งแล้วทำไมก็ยังบวมมากเลยจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตยังไงนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ หมอแนะนำว่าถ้าเกิดคุณหมอเขาดูแล้วนะคะ ว่าบวมแบบนี้ไม่ได้มีสาเหตุอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็อันนี้เป็นบวมไตได้เลยนะคะ แล้วก็การรักษา ที่จำเพาะเจาะจงที่หมอเล่าไปนะคะ อันที่1ก็คือให้ยานะคะ ให้ยาก็คือคุณหมอเขาจัดให้แล้วนะคะ ก็คือยาสเตียรอยด์อันนี้ก็ทานตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ระวังอย่าให้มีการติดเชื้อ ทานอาหารต้องใหม่สะอาดเสมอนะคะ ห้ามทานอาหารที่เสี่ยงกับการที่เราจะมีท้องเสียนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไปในสถานที่ที่แออัดหรือว่าเสี่ยงที่เราจะเป็นหวัดหรือเป็นโรคเหมือนกับว่าเป็นโรคทั่วๆไปที่คนอื่นเขาเป็นกัน แต่ว่าถ้าเราทานยาเพนิซิลลิน10 เม็ดอันนี้ถือว่าเราภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังตัว ก็มักจะต้องทำแบบนี้ค่ะไปอย่างน้อยประมาณเกือบๆครึ่งปีนะคะ หรือว่าจนจบการรักษาจนกว่าว่าสเตียรอยด์เม็ดสุดท้ายที่คุณหมอให้อะค่ะจะสามารถหยุดได้นะคะ ส่วนเรื่องอาการบวมนะคะ ก็แนะนำก็คือ พยายามดื่มน้ำน้อยลงนะคะ ท่านนี้บอกหมอมาว่าดื่ม ประมาณลิตรครึ่งนะคะ หมอคิดว่าเยอะเกินไปนะคะ ก็จำกัดปริมาณน้ำดื่มก่อนนะคะ ถ้าเกิดไหวเนี่ยบางทีหมอจะให้จำกัด 800 ซีซีเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะลิตรนึงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ต้องทานอาหารที่ไม่ใช่รสจัดนะคะ ถ้าเราทาน เค็มจัดนะคะ เปรี้ยวจัด หวานจัด อะไรอย่างนี้นะคะ เผ็ดอย่างนี้ เราก็จะ ไม่สามารถจำกัดน้ำได้นะคะ 800 หรือ 1,000 อันเนี้ยเราก็จะคุมไม่ได้ เพราะเผ็ดทีนึงก็ ต้องดื่มน้ำเยอะละ นอกจากนี้ยังจำเป็นจะต้องระวังน้ำจากที่อื่นนะคะ บางที ถามแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีน้ำเยอะ แต่ปรากฏว่าไปทานน้ำข้าวต้มอย่างเงี้ย น้ำข้าวต้ม คือทานข้าวต้มทุกวันเลย 3 มื้อ อย่างนี้ก็จะได้น้ำโดยที่เราไม่รู้เข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำแข็งก็นับนะคะ น้ำผลไม้ก็นับ อันนี้ แต่ละอย่างเนี่ยหมอไม่ได้ห้ามเลยนะคะ ข้าวต้มก็ทานได้ไหมก็ทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอายุน้อยๆอย่างนี้นะคะ ฟันยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่า จำเป็นจะต้องทานข้าวต้ม อันนี้ก็ทานข้าวสวยจะดีกว่านะคะ ก็จะลดปริมาณ น้ำที่เข้าร่างกายนะคะ แล้วก็แนะนำว่าจะต้องชั่งน้ำหนักตอนเช้านะคะ จะได้รู้ว่าตอนนี้เราน้ำหนักลงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่โรงพยาบาลค่ะ เป็นการคุมน้ำเองที่บ้านก็ อาจจะให้น้ำหนักลงได้สักวันละประมาณสัก3ขีดถึง5ขีดนะคะ กิโลจะต้องเป็นกิโลดิจิตอลนะคะ จะไม่ใช่กิโลเข็มที่แบบเอ็นตัวไปเอ็นตัวมาแล้วเราก็เลือกเองได้ว่าเราจะหนักกิโลนะคะ จะต้องเป็นกิโลดิจิตอลนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ปัสสาวะทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วก็ มาชั่งน้ำหนักนะคะ ปัสสาวะทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าก็ต้องเป็นเสื้อผ้าที่เป็นชุดเดิมนะคะ ก็จะมักแนะนำเป็นชุดนอนนะคะ ชุดที่แบบบางๆเบาๆนะคะ แล้วก็เป็นชุดเดิมๆให้น้ำหนักของชุดนอนแต่ละวันเนี่ยค่ะ เป็นเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักตอนเช้า ควรจะต้องถ้าเกิดท่านนี้นะคะ ให้รูปมาก็คือบวมมากเลยนะคะ ก็ จะต้องน้ำหนักลงอย่างน้อย สัก3ขีดถึงครึ่งโล แต่ว่ามากที่สุดก็คือไม่อยากให้เกิน1โลต่อวัน ไม่งั้นจะเยอะเกินไปแล้วนะคะ แล้วก็ เล่าให้หมอฟังนะคะ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอจะนัดแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวหมอคิดว่าพรุ่งนี้คุณหมอน่าจะมีการให้ยาขับปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทานยาขับปัสสาวะค่ะ หมอก็จะแนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ ยาขับปัสสาวะคุณหมอก็จะแนะนำส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ ไม่แนะนำทานเป็นมื้อเย็น เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นก็จะต้องเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็จะเพลียมากขึ้นนะคะ ในการที่คนไข้บวมในลักษณะนี้นะคะ เพิ่งจะรักษาได้ไม่นานค่ะ อันนี้เดี๋ยวบางคนตกใจนะคะ ว่ารักษาแล้วมันไม่ตอบสนองหรือเปล่า ยังไม่ลดบวมเลย แล้วก็ไปหยุดยาเพนิซิลลินเอง อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอายุน้อยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ยาคุณหมอให้มาแบบนี้นี่ตอบเลยว่ามีโอกาสหายนะคะ อันนี้เรื่องบวมนี่คือเป็นช่วงแรกของอาการของไตรั่วเฉยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าตอบสนองกับการรักษาค่ะ อันนี้จะต้องไปดูจากการที่ตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วมีโปรตีนในปัสสาวะรั่วน้อยลงนะคะ ส่วนการที่บอกว่าไม่เห็นจะบวมน้อยลงเลย อันนี้บางทีเป็นจากที่เราไม่ได้ลดน้ำดื่มนะคะ เช่นท่านนี้บอกว่าดื่มน้ำ 1,500 ใช่ไหมคะ 1,500 ซีซีต่อวัน ปรากฏสมมติปัสสาวะออกแค่ 1,200 อย่างเงี้ย วันหนึ่งเราก็จะน้ำเกินไปละ 300 อีกวันหนึ่งถ้าเกิดยังไม่ได้คุม ยังไม่ได้จำกัดน้ำดื่มอีก ก็เกินไปอีก 300 อีกวันนึงก็เกินอีก 300 เกินวันละนิดวันละหน่อย แต่ว่าไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเยอะนะคะ อีกเรื่องนึงที่ยังบวมได้ก็คือเป็นจากการที่ว่า เวลาไตรั่วเนี่ยค่ะ ก็คือโปรตีนรั่วในปัสสาวะเยอะนะคะ จะทำให้มีปริมาณโปรตีนในร่างกายอะค่ะ น้อยเกินไปนะคะ พอมีปริมาณโปรตีนในร่างกาย น้อยเกินไปนะคะ ก็ อาจจะทำให้น้ำเนี่ยค่ะ จากในเส้นเลือดค่ะ มัน ออกมาในบริเวณเนื้อเยื่อ อันนี้ก็เลยจะทำให้บวมมากขึ้นนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การทานโปรตีนในผู้ป่วยในลักษณะนี้นะคะ ก็จะแนะนำทานเหมือน ผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังทั่วๆไปนะคะ ก็คือโปรตีนทาน 0.8 ถึง 1 กรัม ต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมต่อวันนะคะ มักจะไม่แนะนำให้โหลดโปรตีนแบบเดี๋ยวไปแล้วก็ไปโปรตีนรั่วในปัสสาวะก็เลยไปซื้อโปรตีนทานเยอะๆเยอะๆมากๆนะคะ การทานโปรตีนเยอะมากๆไปนะคะ อันนี้จะทำให้ไต แย่ลงได้นะคะ หมอก็แนะนำว่า พรุ่งนี้ก็ถามคุณหมอก็ได้นะคะ ว่าโปรตีนในเลือดอะค่ะเท่าไหร่ แล้วก็คุณหมอแนะนำให้ทานโปรตีนเท่าไหร่นะคะ โดยทั่วไปแล้วมักจะไม่ได้แนะนำทานอาหารโปรตีนมากกว่าคนทั่วไป จะยกเว้นแค่ในกรณีที่เหลือโปรตีนในเลือดอะค่ะน้อยมากๆนะคะ ซึ่งมักจะเป็นในคนไข้ที่เป็นไตรั่วที่เราเรียกว่ากลุ่ม membranous nephropathy นะคะ ในไตรั่วในลักษณะนั้นค่ะ ก็มักจะไม่ค่อยเกิดในคนอายุน้อยขนาดนี้นะคะ มักจะเป็นในผู้สูงอายุหน่อยนะคะ อย่างไรก็ตามอันนี้ก็ถามคุณหมอที่ดูแลนะคะ ขอคำแนะนำจากคุณหมอว่าสรุปทานโปรตีนเนี่ยจะแนะนำให้ทานเท่าไหร่ อันนี้จะดีที่สุดนะคะ แนะนำอีกทีนึงนะคะ ว่าอย่าเพิ่งจะท้อใจนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งหยุดยานะคะ ก็แนะนำไปตามที่คุณหมอนัดค่ะ ท่านยังมีโอกาสหายขาดนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ